สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะพาทุกคนมารับของฟรีทั้งหมด สาม ชิ้นค่ะ อันแรกนะคะจะเป็นรองเท้าสีดำนะคะ น่ารักมากๆเลยแจกฟรีนะคะทั้งหมด แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด ชิ้นนั่นเองค่ะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างการใส่นั่นเองนะคะ ต่อมาเนี่ยจะเป็นแว่นตาค่ะ เป็นแว่นตาสีขาวนะคะ มีแบบกิมมิคเล็กๆน้อยๆด้วยนะ แจกฟรีนะคะทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน ชิ้นค่ะ เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะสำหรับชิ้นที่สามเนี่ย อันนี้นะคะจะเป็นหูฟังนั่นเอง จะมีรูปนะคะเป็นจระเข้เนี่ยอยู่ด้านข้างค่ะ แจกฟรีทั้งหมด แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด ชิ้นนะคะ map ที่แจกของฟรีนะคะจะเป็น map นี้เลย Clocks World Tycoon นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ map ไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะสำหรับวิธีการรับของฟรีนะคะ เมื่อทุกคนเข้ามาใน map แล้วเนี่ย เกมนี้นะคะมันจะเป็นเกม tycoon นั่นเอง เรานะคะสามารถมายืนเหยียบบริเวณตรงนี้ได้ค่ะ เหยียบไปเรื่อยนะคะ สร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆค่ะทุกคนทำให้ครบนะคะ แล้วก็ rebirth เนี่ยเป็นจำนวนหนึ่งครั้งให้ได้ค่ะทุกคน แล้วก็ต่อมานะคะ เวลาที่เราเล่นเกมเนี่ย มันจะมีมินิเกมนะคะ เด้งขึ้นมาให้เราเล่นนะ ให้ทุกคนนะคะเล่นไปเรื่อยค่ะ เป็นจำนวนสามเกมนะคะ ซึ่งหากว่าทำ quest ทั้งหมดสองอย่างนี้ได้เนี่ย ก็สามารถนะคะกดปุ่มคำว่า redeem ตรงนี้เนี่ยเพื่อรับของฟรีกันไปได้เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นจำนวนสต็อกของค่ะทุกคน ตัวเลขลดลงไปเนี่ยไม่ต้องห่วงนะ และเมื่อเวลานะคะนับถอยหลังหมดลงแล้วเนี่ยจำนวนสต็อกของนะคะเขาก็จะบวกเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะ แจกฟรีนะคะเยอะมากๆเลยทั้งหมด แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด ชิ้นด้วยกันนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะสำหรับวิธีการรับแว่นตาฟรีอันนี้เนี่ยเรานะคะสามารถเล่นมินิเกมเนี่ยให้ครบทั้งหมดสามเกมค่ะ แล้วก็แลกรับของฟรีได้ที่ตรงนี้ได้นะคะ ก็วิธีการนะคะก็เหมือนกันเลยค่ะสำหรับจำนวนสต็อกของนะ จะมีการบวกเพิ่มนะคะทุกๆเวลาตรงนี้เนี่ยจะมีการบวกเพิ่มครั้งละหนึ่งร้อยยี่สิบห้า สต็อกนั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับหูฟังอันนี้นะคะจากทั้งหมด แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด ชิ้นค่ะ ในการรับของฟรีนะคะเราเนี่ยจะต้อง rebirth เป็นจำนวนสองครั้งค่ะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยเรานะคะจะต้องเล่นมินิเกมให้ครบเป็นจำนวนสองเกมนั่นเองค่ะ หากว่าทำได้นะคะก็สามารถกดปุ่มตรงนี้เนี่ยเพื่อรับของฟรีกันไปได้เลยนะคะ ก็สำหรับวิธีการรับของฟรีนะคะ ก็มีเพียงนี้ค่ะนะคะไว้เจอคลิปหน้านะบ๊ายค่ะ